บทที่ 42 ก่อนหน้านี้คุณทำตัวไม่ดีกับผมเลย สอวี่เสาชิวที่กำลังเมาไม่ได้สติถูกเสียงเพลงดีเจเปิดดังลั่นบนเวทีจนตกใจตื่น เขารีบขึ้นไปบนเวทีแล้วบ่นพึมพำสั่งให้ลดเสียงลงหน่อย ตอนที่จองคลับนี้เขาก็รู้แล้วว่าคลับนี้มีข้อดีหลายอย่างแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือฉนวนกันเสียงไม่ค่อยดีเขาไม่อยากได้แชมป์แล้วต้องโดนเชิญไปพบตำรวจเพราะรบกวนความสงบของผู้อื่น พอกลับมาที่นั่งก็เพิ่งรู้ว่าเวลาเลยเที่ยงคืนไปแล้ว กัปตันทีมของเขาและมือปืนคนใหม่ออกไปซื้อน้ำผึ้งเกือบชั่วโมงแล้ว สอวี่เสาชิวขมวดคิ้วแล้วส่งข้อความหาอินซือเจีย พวกนายไปไหนกันทำไมยังไม่กลับมาอีก รออยู่หลายนาทีไม่มีการตอบกลับเขาก็เริ่มนั่งไม่ติด เมื่อช่วงบ่ายเพิ่งเกิดเหตุทำร้ายร่างกายโดยเจตนาสอวี่เสาชิวตอนนี้มองลูกทีมเหมือนแม่ไก่มองลูกอยากจะหากรอบป้องกันมาใส่ให้ก่อนออกจากบ้าน เขาเอนตัวบนโซฟาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจออกไปตามหาคน2 นาทีต่อมาเมื่อผลักประตูคลับออกไปสอวี่เสาชิวที่สายตาสั้น400 องศาก็เห็นคนสองคนยืนแนบชิดกันอยู่ตรงหน้าประตู คู่รักคู่ไหนเนี่ยมาเดทกันตรงนี้เขาบ่นเบาๆพูดจบเงาร่างทั้งสองก็แยกออกจากกันอย่างรวดเร็ว พูดให้ละเอียดกว่านั้นคือคนหนึ่งกระเด็นออกไปไกลส่วนอีกคนยังยืนอยู่กับที่ สอวี่เสาชิวจึงมองเห็นชัดเจนว่าเงาร่างที่ดูคลุมเครือนั้นดูเหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่หายตัวไปนานของเขา พวกนายทำอะไรกันนะอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่สุดท้ายก็เป็นอินซือเจียที่พูดเปลี่ยนเรื่องดึกแล้วนะไม่ควรกลับได้แล้วเหรอ ก็ไม่ดึกมากนะแค่เที่ยงคืนกว่าๆสอวี่เสาชิวพูดจบก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าปกติอินซือเจียจะนอนค่อนข้างเร็ว ถ้านายง่วงก็กลับก่อนก็ได้พวกเราจะเล่นต่ออีกหน่อย ได้ฉันไปละอินซือเจียไม่ลังเลเลยนายบอกพวกเขาด้วยนะ สอวี่เสาชิวไม่คิดว่าเขาจะไปอย่างง่ายดายขนาดนี้อินซือเจียเรียกแท็กซี่อยู่กับที่ แล้วก็พาเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของพวกเขาติดรถไปด้วย อัญประกาศคู่ปรัชนีอัญประกาศคู่ เขาแปลกใจอยู่พักหนึ่งแต่สมองที่ถูกแอลกอฮอล์ครอบงำไม่สามารถคิดอะไรได้มากความสงสัยที่เกิดขึ้นในใจก็ถูกลืมไปอย่างรวดเร็วหันกลับไปสนุกต่อ จี้เหวยนั่งอยู่เบาะหลังโยกไปมาอยู่พักใหญ่กว่าจะหายจากความอับอายที่ถูกจับได้เมื่อครู่ เขาแอบมองชายที่อยู่ข้างๆจากหางตาพบว่าเขากำลังจ้องมองโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา จี้เหวยอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยเอียงหน้าไปด้านข้างเพื่อแอบดูแต่อินซือเจียก็พลิกโทรศัพท์ปิดบังไว้ทันที จี้เหวยเขารีบนั่งกลับไปทันทีโกรธจนแก้มป่องไม่ดูก็ไม่ดู อินซือเจียหัวเราะเบาๆสองครั้งแล้วโอบแขนยาวดึงคนเข้ามาล้อเล่นหน้ากำลังดูวิดีโอย้อนหลังไลฟ์สดของนายเมื่อก่อนอยู่ ในพริบตาระยะห่างของทั้งสองคนก็ใกล้เข้ามาจี้เหวยได้กลิ่นนิดนอจากตัวอินซือเจีย น้ำยาซักผ้าของฐานทัพซื้อโดยป้าแม่บ้านจี้เหวยเคยใช้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้กลิ่นนี้จากตัวคนอื่น เรื่องราวในอดีตที่น่าอับอายกำลังจะถูกเปิดเผย ปกติเขาคงเป็นกังวลมากแต่ตอนนี้จี้เหวยรู้สึกชาไปทั้งตัว ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นเลย การอยู่ใกล้กันขนาดนี้หลังจากสารภาพรักเป็นเรื่องปกติเหรอ ทำไมอินซือเจียถึงดูเป็นธรรมชาติขนาดนี้ เขาเงยหน้ามองหน้าด้านข้างของชายหนุ่ม สายตาจับจ้องไปที่สีแดงก่ำที่เริ่มลามจากใบหูของอินซือเจียลงไปจนถึงคอแล้วหายไป อย่ามองเลย อินซือเจียพูดแล้วกระชับมือที่โอบไหล่ของจี้เหวยไว้แน่น มองอีกฉันก็เขินเหมือนกันนะ อ้อ จี้เหวยยิ้มกอรี่มออย่างงอดไม่ได้ หันกลับไปมองหน้าจอโทรศัพท์ของอินซือเจีย Catfish TV ทำเรื่องแย่ๆไว้เยอะแต่วิดีโอย้อนหลังของสตรีมเมอร์กลับเก็บไว้อย่างสมบูรณ์ อินซือเจียเลื่อนลงตามเวลาและพบภาพไลฟ์สดของจี้เหวยเมื่ออายุ 15 ปีอย่างรวดเร็ว ตัวเล็กๆเงยหน้าเล่นเกมอย่างลำบาก จี้เหวยเบิกตากว้างไม่คิดว่าจะเปิดมาเจอวิดีโอย้อนหลังที่เก่าขนาดนี้ ตอนนั้นเขายังอาศัยอยู่ที่บ้านของจี้หลิน จี้หลินที่ขี้เหนียวเพราะบริษัทมีเก้าอี้เพื่อสุขภาพ เลยไม่ซื้อเก้าอี้ใหม่ที่บ้านเก้าอี้หน้าคอมพิวเตอร์จึงเป็นเก้าอี้ที่ยกมาจากห้องนั่งเล่น ซึ่งเตี้ยกว่าเก้าอี้อีสปอร์ตทั่วไปมาก สตรีมเมอร์คนอื่นจะพิงเก้าอี้เล่นเกมอย่างสบาย แต่มีเพียงจี้เหวยที่ต้องยืดแขนและคอออกไปยาวเหยียด ซึ่งยิ่งทำให้ดูตัวเล็กเข้าไปอีก แม้จะเป็นคนที่เคยติดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เอเชีย แต่การเล่นเกมกลับดูเงอะงะอย่างไม่น่าเชื่อ จี้เหวยเห็นท่าถอถูถางงี่เง่าของตัวเอง ก็รู้สึกอับอายแล้วยื่นมือไปปิดโทรศัพท์ คุณอย่าดูอันนี้เลย ขอมาหาเงินได้ก็ย้ายออกแล้วเปลี่ยนเก้าอี้อีสปอร์ตแล้วมันไม่เป็นแบบนี้แล้วคุณเริ่มดูจากข้างหลังเถอะ เสียงบ่นนั้นอ่อนโยนและน่ารักเหมือนลูกแมวกำลังข่วน อินซือเจียกดปุ่ม favorite วิดีโอนั้นไว้แล้วกดล็อกหน้าจอ ไม่ดูแล้ว คำถามที่อยู่ในใจ ตามหลักแล้วทั้งสองคนควรจะแยกกันทันทีที่กลับถึงฐานทัพ เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน แต่จี้เหวยก็ยังกลั้นใจเดินตามหลังชายหนุ่มไปยังฐานทัพของทีมหลัก ทุกคนถูกพี่ชิวเรียกไปงานฉลองป้าแม่บ้านก็ได้วันหยุด1 สัปดาห์ ฐานทัพจึงว่างเปล่าแสงจันทร์ส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่น ทำให้ดูเงียบเหงา อินซือเจียพาคนเข้ามาแล้วเปิดไฟ พี่ชิวบอกให้นายย้ายมาเมื่อไหร่ จี้เหวย เขาบอกว่าให้ผมย้ายมาทันทีที่จบรอบเพลย์ออฟ ห้องว่างก็จัดเสร็จแล้ว อินซือเจียกอดอกคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถาม ของนายเยอะไหม จี้เหวยตกใจ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ อินซือเจีย งั้นย้ายมาตอนนี้เลยดีกว่าฉันช่วยนาย จี้เหวย คิดว่าคืนนี้จะมีช่วงเวลาโรแมนติก แต่กลับกลายเป็นภารกิจย้ายบ้านซะงั้น หลังจากที่จี้เหวยปูที่นอนเสร็จ เขาก็เหนื่อยจนแทบหมดแรงทรุดตัวลงบนโซฟาไม่อยากขยับตัวเลย ประตูเปิดอยู่อินซือเจียที่ล้างมือเสร็จก็ยืนอยู่หน้าประตู เคาะประตูอย่างไม่มีความจำเป็น ฉันเข้าไปนั่งด้วยได้ไหม ได้ครับ เสียงจักจั่นดังอยู่ข้างนอกหน้าต่าง ทั้งสองคนนั่งบนโซฟาในห้องไม่มีใครพูดอะไรบรรยากาศเงียบสงบปนความโรแมนติกเล็กน้อย จี้เหวยจ้องมองโคมไฟขนาดใหญ่บนเพดาน แล้วถามคำถามที่ค้างคาใจมานาน คุณ ทำไมคุณถึงไม่ถามเรื่องอดีตของผมเลย ในเมื่อสามารถไปค้นวิดีโอย้อนหลังไลฟ์สดเก่าๆได้ทำไมไม่ถามเหตุผลที่จากไปโดยไม่บอกลาล่ะ อินซือเจียมองเขานึกถึงเรื่องราวในอดีตที่สอวี่ซิงเฉินเล่าให้ฟังที่โรงพยาบาล จริงๆมีเรื่องอยากถามมากมาย ทำไมถึงเลือกกระโดดลงมาจากตึก ตอนตกลงมาเจ็บไหม มีผลข้างเคียงอะไรเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า หลายปีมานี้ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เห็นคนสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ข้างๆเขารู้ว่าจี้เหวยต้องผ่านเรื่องยากลำบากมากมายกว่าจะมาถึงจุดนี้ เขาไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องนึกถึงเรื่องราวในอดีตเหล่านั้นอีก ก็บอกแล้วว่าเป็นอดีตฉันไม่สนใจ อินซือเจียถอนหายใจช้าๆกลืนความเจ็บปวดทั้งหมดลงไป ฉันรอให้นายบอกฉันแต่ถ้านายไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่อยากพูด จี้เหวยเม้มริมฝีปากผ่านไปหลายวินาทีจึงเริ่มพูด ที่ผมไม่บอกคุณเมื่อก่อนเป็นเพราะกลัวคุณจะโกรธเพราะตอนนั้นผมผิดนัดจริงๆผมบอกให้คุณรอผม ฉันไม่เคยโกรธนายเลย อินซือเจียเสียงแหบ ฉันแค่อยากตามมาหานาย จี้เหวยรู้สึกจมูกร้อนเผาสงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่จึงพูดต่อ ตอนนั้นจริงๆแล้วผมแอบไปโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ พอถูกจับได้พวกเขาก็ยกเลิกบัญชีโซเชียลของผมทั้งหมด กักขังไม่ให้ผมไปไหนผมก็ติดต่อคุณไม่ได้ เขาหยุดไปครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายผมก็หนีออกมาได้นะ เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองเขายิ้มอย่างภูมิใจเอียงศีรษะเล็กน้อยยิ้มได้สักพักก็ก้มหน้าลงซ่อนอารมณ์ที่เปราะบางไว้ เรื่องราวในอดีตถูกพูดถึงอย่างเบาๆราวกับไม่มีบาดแผลใดๆเหลืออยู่ อินซือเจียเงียบไปนานหัวใจรู้สึกเจ็บแปลบ รู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มเศร้าจี้เหวยกำลังจะเงยหน้าพูดเรื่องตลก แต่ก็ถูกโอบกอดอย่างกระทันหัน อ้อมกอดนั้นอบอุ่นเขาซบไหล่อินซือเจียราวกับว่าพื้นโรงพยาบาลในวันนั้นไม่ได้เย็นเฉียบอีกต่อไป แอบเช็ดน้ำตาสองหยดบนไหล่จี้เหวยซบหน้ากับร่างกายของเขา แล้วกระซิบ สรุปแล้วคุณชอบผมตั้งแต่เมื่อไหร่ อินซือเจียอบคนไว้ในอ้อมกอดแล้วหัวเราะเบาๆ ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ล่ะ เขาบอกไม่ได้ว่าเวลาที่แน่นอนคือเมื่อไหร่ อินซือเจียคิดว่าตอนแรกเขาอาจจะสนใจจี้เหวยเป็นพิเศษมาตั้งแต่แรก เพราะสงสัยในตัวตนของเขา จนกระทั่งวันนั้นที่เขาเป็นไข้สูง จี้เหวยมาส่งยาให้เขา เด็กหนุ่มนั่งยองๆข้างๆบดยาเม็ดอย่างระมัดระวังสายตาของเขามีแต่ตัวเอง หลังจากรู้เรื่องราวในอดีตทั้งหมดที่โรงพยาบาล เขาก็รู้สึกว่าหัวใจเจ็บปวดจนหายใจลำบาก อยากจะล็อกคนนี้ไว้ข้างๆตัวไม่ให้ได้รับบาดเจ็บอีกต่อไป อินซือเจียสัมผัสได้ถึงร่างกายที่อบอุ่นในอ้อมกอด รู้สึกโชคดีราวกับสิ่งที่หายไปได้กลับคืนมา เดิมทีเขาตั้งใจจะรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อสารภาพรัก เพราะคนตรงหน้าคู่ควรกับการสารภาพรักที่ดีที่สุดในโลก แต่ไม่คิดว่าจี้เหวยจะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาก่อน จะไม่ชอบได้อย่างไรอินซือเจียคิดในใจทั่วทั้งโลกนี้คงไม่มีใครน่ารักกว่าจี้เหวยอีกแล้ว จี้เหวยที่เหมือนเด็กดีตอนนี้ดูเหมือนจะไม่พอใจเล็กน้อย เสียงอู้อี้ ก่อนหน้านี้คุณทำตัวไม่ดีกับผมเลย ไม่ยอมรับคำขอเป็นเพื่อนของผม ตอนจัดอันดับเจอกันก็เย็นชา ผมเผลอเปิดไมค์รวมคุณก็ยังเยาะเย้ยผม ส่งข้อความไปหาคุณคุณก็ตอบแค่ รับทราบ เขาร้องเรียนไปทีละประโยคยิ่งพูดก็ยิ่งน้อยใจเสียงเล็กแต่หนักแน่นแสดงว่าเขาเก็บความแค้นไว้เป็นเวลานานแล้ว อินซือเจียยอมรับผิดอย่างว่าง่าย ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นฉันคิดว่านาย จี้เหวยดิ้นออกจากอ้อมกอดแล้วพูดแทรกอย่างโมโห คิดว่าผมเป็นคนเล่นซุ่มใช่ไหม ใช่ผมเป็นเทพซุ่มแล้วไง ผมบอกคุณไว้ก่อนนะว่าคุณห้ามเหยียดอาชีพ อาจเป็นเพราะฤทธิ์เหล้าจี้เหวยจึงกล้ามากกว่าปกติเขาใช้นิ้วชี้แตะหน้าอกอินซือเจีย คุณลองคิดดูวันนี้รอบชิงชนะเลิศผมซุ่มจนชนะไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว อินซือเจียขยี้หัวเขาเบาๆ เทพซุ่มสุดยอด อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เด็กหนุ่มดูเหมือนจะยังไม่หายโกรธ อินซือเจียจึงจับมือที่ขาวละเอียดของเขามาอย่างเอาใจ แล้วถาม แล้วทำไมตอนนั้นถึงเลือกมาเป็นสตรีมเมอร์สายซุ่มเก็บแต้ม ถ้าจี้เหวยเลือกเล่นแบบบุกแหลกเขาคงไม่ใช้เวลานานขนาดนี้กว่าจะจำได้ จี้เหวยเลียริมฝีปากแล้วพูด ตอนนั้นเพิ่งขาดการติดต่อกับคุณไป ผมค่อนข้างดื้อไม่อยากลองเล่นแบบเดิมๆแล้วก็ไม่อยากไปช่วยยิงสนับสนุนให้ใครอีกต่อไป เขากระซิบเบาๆ ตอนนั้นเล่นเกมไปก็เหม่อไปบางทีหมอบอยู่เฉยๆเป็นเวลานานก็ถูกคนอื่นด่าว่าเป็นเทพซุ่มเลยโมโหตัดสินใจเล่นแบบนี้ไปเลยทุกวัน ต่อมาก็พบว่าการเล่นแบบนี้ก็สนุกดี ก็เลยเล่นแบบนี้มาตลอด อินซือเจียลูบผมลงมาจนถึงท้ายทอยบีบแล้วกดให้คนโน้มตัวเข้ามาใกล้ ก่อนหน้านี้ที่ถูกคนอื่นด่าเสียใจไหม ไม่เสียใจ จี้เหวยส่ายหน้า ไม่มีอะไรต้องเสียใจคำด่าก็คือชื่อเสียงผมตอนนี้มีกี่นามีใช้ไม่ต้องกังวลอะไรดีมากแล้ว เขามองอินซือเจียแล้วรู้สึกเขินอายเล็กน้อย คืนนี้เขาพูดมากกว่ารวมกันทั้งวันเสียอีก เขาไม่เคยได้แสดงความรู้สึกภายในใจอย่างตรงไปตรงมาขนาดนี้มาก่อนเลย แต่เขาก็ยังไม่ลืมว่าตัวเองยังไม่ได้ให้คำตอบกับอีกฝ่าย เขาเกี่ยวนิ้วก้อยของอินซือเจียหน้าแดงแล้วพูด เมื่อกี้ผมพูดไม่ทัน ผมก็ชอบคุณเหมือนกัน อินซือเจียก้มลงมองเขาดวงตาเปล่งประกายวินาทีต่อมาจี้เหวยก็ถูกโอบกอดอีกครั้งแรงมากจนเหมือนจะฝังเข้าไปในร่างกาย ข้างล่างมีเสียงปลดล็อกประตูแกรกสอวี่เสาชิวพาเพื่อนร่วมทีมที่เมากลับมา ประตูห้องนอนไม่ได้ปิดคนสองคนข้างในกอดกันแน่นใครเดินผ่านก็ต้องรู้สึกว่าไม่ปกติ คุณกลับไปก่อนดีกว่า จี้เหวยพูดเสียงอู้อี้ อินซือเจียคลายอ้อมกอดลงสายตาเลื่อนลงไปที่ริมฝีปากอวบอิ่มของเด็กหนุ่มครู่หนึ่ง แล้วเลื่อนสายตาออกไปจับคางจี้เหวยให้เงยหน้าขึ้นแล้วก้มลงจูบที่ดวงตาของเขา ข้างล่างเสียงไม่ค่อยดังสอวี่เสาชิวลดเสียงลงกำชับพวกเขาว่าอย่าส่งเสียงดังรบกวนอินซือเจียนอน จี้เหวยสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่ดวงตา หัวใจเต้นรัวไม่หยุดเลือดทั่วร่างกายกำลังเดือดพล่าน ไปละ อินซือเจียจูบเสร็จก็ขยี้หัวเขาหนึ่งที แล้วปิดประตูให้จี้เหวย สอวี่เสาชิวเพิ่งแบกเจอรี่ที่เมากลับมาพิงกำแพงหอบอยู่ก็เห็นกัปตันทีมของตัวเองเดินออกมาจากห้องว่างของฐานทัพ ตรงนั้นไม่มีคนอยู่นี่ สอวี่เสาชิวงงเล็กน้อย เมื่อก่อนก็ใช่ อินซือเจียรู้สึกง่วงจริงๆ แต่เขามีความสุขมากเลยยอมตอบแบบขอไปที แต่ตอนนี้มีแล้ว